สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูโมนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ ในเรื่องของการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ามีหลายช่วงวัยนะคะ เราจะแบ่งด้วยกันได้ 3 ช่วงวัยหลักๆเลยนะคะ ก็คือ วัยเด็กนะคะ วัยเด็กก็ได้แก่วัยทารก วัยก่อนเรียน วัยเรียนนะคะ กลุ่มนี้เราจะจัดว่าเป็นวัยเด็กนะคะ ต่อมากลุ่มที่2นะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มของวัยรุ่นค่ะ ตามด้วยกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นวัยผู้ใหญ่ก็ได้แก่วัยหนุ่มสาว วัยกลางคนและวัยสูงอายุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วัยเด็กนะคะ วัยเด็กนะคะ ในช่วงของวัยทารกจะเห็นได้ว่าช่วงอายุ 0-1 ปี ลักษณะที่สังเกตได้ก็คือจะมีฟันน้ำนมเริ่มขึ้นอายุประมาณ 5-6 เดือนนะคะ ผิวหนังอ่อนนุ่มส่วนใหญ่มีสีชมพู มีกล้ามเนื้อน้อย แล้วก็แขนขาเนี่ยจะงออยู่เกือบตลอดเวลาค่ะ ต่อมาในวัยเด็กช่วงที่2ก็คือวัยก่อนเรียนนะคะ ซึ่งวัยก่อนเรียนช่วงอายุจะอยู่ประมาณ 1-6 ปีนะคะ รูปร่างค่อนข้าง ยืดตัวออกใบหน้าและศีรษะจะเล็กลงเมื่อเทียบกับขนาดตัวนะคะ ความสูงจะเพิ่มขึ้นประมาณปีละ 7.5 เซนติเมตร แขนขาลำตัวและคอเรียวยาว อกและไหล่กว้างขึ้นเมื่อมือกับเท้าจะ มีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ต่อมาในช่วงของวัยที่3นะคะ ในของวัยเด็กนะคะ ก็คือวัยเรียนช่วงอายุ 7-12 ปีจะสังเกตได้ว่าฟันน้ำนมเริ่มหลุดนะคะ มีฟันแท้งอกขึ้นมาแทนที่ส่วนสูงเพิ่มขึ้นประมาณ 4-5 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นประมาณ 2-3 กิโลกรัมค่ะ ช่วงวัยที่2นะคะ ช่วงวัยที่2ก็คือจะเป็นช่วงของวัยรุ่นจะช่วงอายุประมาณ 13-19 ปี จะสังเกตได้ว่าเพศชายเนี่ยเริ่มมีหนวดเครา เสียงห้าวนะคะ ซึ่งช่วงแรกเพศหญิงจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเพศชาย สังเกตได้ว่าเพศหญิงจะเริ่มมีประจำเดือนมานะคะ และแขนขาเริ่มยาวขึ้นนะคะ ต่อมาช่วงวัยที่3วัยของผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่ช่วงวัยแรกก็คือวัยหนุ่มสาวช่วงอายุ 20-39 ปีจะสังเกตได้ว่าเพศชายจะไหล่กว้างขนาดของต้นแขนเพิ่มขึ้น เพศชายและเพศหญิงมีการพัฒนาร่างกายอย่างเต็มที่ เพศหญิงจะมีเต้านมและสะโพกเจริญเต็มที่ค่ะ ต่อมานะคะ ในช่วงของวัยกลางคน วัยกลางคนช่วงอายุ 40-59 ปีจะสังเกตได้ว่าผิวเริ่มไม่เต่งตึง เคลื่อนไหวได้ช้าลงนะคะ น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้น สายตายาว หูตึงนะคะ แล้วก็เส้นผมเริ่มมีหงอกขึ้นมานะคะ ตามด้วยวัยสุดท้าย วัยสุดท้ายก็คือวัยสูงอายุนะคะ ช่วงอายุ 60 ปีขึ้นไป จะสังเกตได้ว่าผิวหนังแตกแห้งและเหี่ยวย่นนะคะ ผมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวและหลุดร่วง สมองเริ่มเสื่อม กล้ามเนื้อลีบกระดูกเปราะนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของลักษณะการเจริญเติบโตร่างกายของมนุษย์ในแต่ละช่วงวัยครูโมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ครูโมก็มีแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแผนผังความคิดเรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ลงในสมุดนะคะ พร้อมนำมาส่งในวันเปิดเทอมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูโมก็ขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ